สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Happy Mom สองสามหกห้า คลิปนี้ก็ยังอยู่ที่อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลนะคะ ก็มาหาของแซ่บก่อนกลับขอนแก่นค่ะ เพื่อนรักกุ้งนะคะ เจ้าปิ๊กก็พามาร้านทองทองลูกชิ้นทอดค่ะ เป็นลูกชิ้นที่น้ำจิ้มเด็ดมากของอำเภอวารินชำราบค่ะ ปกติถ้ามาอุบลเนี่ยกุ้งจะชอบกินลูกชิ้นมิตรสัมพันธ์นะคะ ซึ่งจะขายอยู่ฝั่งอุบล พอเพื่อนปิ๊กเนี่ยเอาทองทองลูกชิ้นทอดเนี่ยมาให้กุ้งชิมในวันแรกที่มาถึงที่อุบลนะคะ โอ้โหประทับใจน้ำจิ้มมากเลยค่ะเพื่อนๆ คือรสชาติแซ่บเด็ดถูกปากกุ้งมากเลยค่ะ วันนี้ก่อนที่จะกลับขอนแก่น เพื่อนปิ๊กก็พามารู้จักร้านทองทองลูกชิ้นทอดอยู่ตรงถนนเทศบาลแปด ตัดกันนะคะ สี่แยกเทศบาลแปดกับเทศบาลหกค่ะ ร้านจะอยู่หัวมุมเลยค่ะ ก็อยู่ใกล้ๆกันกับร้านปากหม้อเจ้าเก่าที่กุ้งได้นำเสนอไปในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ใครที่ชอบรับประทานลูกชิ้นทอด แล้วก็ชอบน้ำจิ้มแบบเด็ดๆนะคะ ต้องมาร้านนี้เลยค่ะ ถ้ามีโอกาสได้มาอำเภอวารินชำราบเนี่ย ต้องมาแวะชิมเลยนะคะ เพื่อนๆ อร่อยจริงๆค่ะ เดี๋ยวตามมาดูบรรยากาศร้านทองทองลูกชิ้นทอดกันเลยค่ะ ได้
ค็อกเทลหนังกรอบห้า
อืม พอแล้ว
เอาแต่เอาแต่น้ำจิ้ม
ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ น้ำจิ้มแซ่บมาก นี่กุ้งอะชอบน้ำจิ้มเผ็ด ขายมากี่ปีแล้วนะคะ
สองปีแล้วมั้งพี่
สองปี อ๋อ เป็นสูตรประจำตระกูลที่
อยุธยา
อ๋อ เป็นสูตรอยุธยา อยากมากหลาย คืออะไร
จะเอาเป็นสี่เจ็ดอันชุดหนึ่งมันมีสามชิ้นนะจ๊ะ
อ๋อเหรอจ๊ะ
จ้าชุดละสามชิ้นเอา
เพื่อนปีขอให้ไปกินขอนแก่น หลายขนาด แกจะให้กินสองวันเลยใช่ไหม
ระวังน้ำมันกระเด็นใส่นะ
ครับผม อุ้ยจนล้นเลย ถึงกี่โมงคะเนี่ย อ๋อ ขายเที่ยงถึงสองทุ่ม ใช่ไหม เป็นลูกค้าประจำละสิ ห่อไปกินขอนแก่นนะเนี่ย
ไม่ไปกินไก่
ไปกินไกลเด้อ ประทับใจน้ำจิ้มแซ่บหลาย
ขอนแก่นนี่ไม่มีบ่มีอยู่เนาะ
แล้วพี่ติ๊กไม่เอาลูกชิ้นเลยเหรอ โอ้ กินได้ถึงพรุ่งนี้เลยนะเนี่ย
ค่ะ อ่าใช่ใช่หมูเด้งอันนี้หนึ่งเก้าหนึ่ง
เออ ทำไมเธอเอาน้อยแท้เธอกิน เธอกินเผ็ดไม่ได้ ของกุ้งเอาหวานไปฝากไอ้เจ้าแพรก็ได้แพร น้ำจิ้มที่นี่ก็มีสองสูตรนะคะ สูตรหวานกับสูตรออกเผ็ดนะคะ ก็สูตรหวานนี่ก็คือจะเผ็ดน้อยค่ะ ส่วนตัวกุ้งเนี่ยกุ้งจะชอบสูตรเผ็ดค่ะ อร่อยเข้มข้นมากเลยค่ะ ฉันน่ะจำไม่ได้ว่าแก
เอาไว้
ขายทุกวันไหมนี่พี่ปิ๊กเขามีวันหยุดไหม
ปิดวันอาทิตย์
อ๋อ พรุ่งนี้หยุดแล้วอุ้ยโชคดีเนาะ
เกือบไม่ได้ทำแล้วเนี่ย
ถ้ามาถ้าพี่มาพรุ่งนี้พี่อดกินนะเนี่ย
เมื่อก่อนนี้ใช่ใช่ทวดคนที่มาเมื่อกี้ต้นฉบับ ทวดที่มาเมื่อกี้นี่ใช่ใช่ น่าจะใช่นะมันอยู่ใกล้โรงเรียนสมัยก่อน ทีนี้ผมก็มาได้กับแฟนผมก็มาขาย
อ๋อ
ก็สอนให้ผมก็ตอนนี้ผมก็สืบทอดเลย
เพราะว่าเอ่อน้องเป็นรุ่นรุ่นที่สอง
ใช่ครับ
เพราะว่าพี่คุ้นหน้าจาก เพราะว่าพี่เป็นนักเรียน
อ๋อน่าใช่ใช่
ตอนนั้นแต่มันก็สามสิบกว่าปีมาแล้ว
อ่า
ใช่ใช่ใช่
แต่มันนับเลขไม่ถูกเลย
ดู ดูสีหัวได้
สามสิบห้าปี